ไปพี่ใช้ความสามารถของเราไป ไปสิ เราต้องไม่ต้องมาชี้ทางกูนะ ไปแล้วนะครับ ไปไม่ต้องชี้มาหา
สวัสดีครับสวัสดี
ได้คอร์ดยังเนี่ย
เออ สวัสดีสวัสดี
คือว่าเห็นหน้าตัวเอง
เออ เชื่อดิ ถือตรงข้างล่างนี่ ถือตรงฐานนี่ เออ นั่นแหละ
มันไม่เห็นหน้าตัวเอง
เห็นที่ปิดไหมมันประหยัดแบต ครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีอินดี้ครับ สวัสดีพี่เอกครับ สวัสดีน้องพีและฟ้าใสนะครับ วันนี้เราก็ได้อยู่ที่วิทยาลัยวิทยาลัย วิทยาลัยอาชีวศึกษาหนองคายนะครับ
พี่จะ พี่จะใหญ่ๆทำไมล่ะ
<laughs>
ยายกินลำไรยายกินลำไรพอดีลำไร
อยู่ เราอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาหนองคายนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทัวร์นะครับ กลับมาอะไรวะ กลับมาเยี่ยม กลับมาเยี่ยมในรอบกี่ปีก็ไม่รู้
โกโปร กล้องหน้าก็ว่าเปิดกล้องหน้า
เอาประหยัดแบตไง
ไม่มีประยงประหยัดอะไรหรอก
เออ เดี๋ยวเราจะ
กราบสวัสดีครับพบกับผมเมียเย่จุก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 
<laughs> เดี๋ยวเราจะให้ เออพิธีกรแผนกกราฟิกพาทัวร์นะครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อน้องน้องส้มจี๊ด
อ๋อ
<laughs>
ก็วันนี้เราอยู่กันที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาหนองคายนะครับ
หนองคายครับหนองคายครับ
เดี๋ยวให้ดู location บรรยากาศรอบๆ
ดูครับ อันบริการโอ้พี่เอก โอ้ มีห้องครู อันนี้ก็เป็น
สวัสดีเด็กๆนี่ครับก็จะเป็นประตู อันนี้ก็จะเป็นนางแบบของเรานะฮะ
พี่พี
อันนี้ถ่ายอะไรกันครับเนี่ย
จะขายขนม
ทำไมมันดับครับ
เอาก็แตะหน้าจอเออ
อ๋อ นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
ครูชื่ออะไรครับ
ครูชื่อ
ครูชื่อครูบีค่ะ
โอ้โห
ครูบีครับอ๋อ
เป็นครูที่น่ารักในที่สุดในแผนกกราฟิกนะ
ในแผนกกราฟิกแล้วนะครับ ส่วนอีกครูคนหนึ่งยัง
โอ้ยสิว
ซิลเป็นตะคีโอ้
ไปเราไปเดินล้อข้างนอก อืมครับ
ไม่แค่ การสั่นในตัว
ไป
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ เจ้าหน้าที่ที่น่ารักนะครับ
น่ารักเลยเหรอ
น่ารักมาก
สวัสดี
คนถือเหรอ
ดีครับสวัสดี อันนี้ <laughs> ไม่ได้เจอกันหลายปี
เอ้ย
เดี๋ยวเราจะไปสหการณ์ของวิไลนะฮะที่เป็นสหการณ์ที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยก็ว่าได้
อืม
สหการณ์กับสหกรณ์ต่างกันยังไงตอนนี้เราจะอธิบายให้ฟังนะครับสหการณ์กับสหกรณ์ต่างกันก็คือสระอานะครับ
ใช่ครับ
อ้าวเงียบไปเลย
มันควร <laughs> สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีแม่แอนครับผมสวัสดีครับ
ครับ จำได้ไหมครับ
นี่นะครับก็จะเป็น สหการณ์ที่ใหญ่ที่สุด
ที่สุดครับ
ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับ
ครับ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมทุกอย่างครับ
นี่นี่นี่อร่อยอร่อยหน้านิ่มอร่อย
อะไรครับอร่อยครับ
เค้กของหน้านิ่มอร่อย
โอ้
หน้านิ่ม
นี่ไงเค้กนะเนี่ย
หน้านิ่มสู้หน้าผมหรือเปล่าครับ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปแวะทักทายแผนกเอ่อ อาหารและโภชนาการดีกว่าครับว่า วันนี้เขาทำอะไร
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไม่เจอหน้ากันตั้งนานเป็นไง
สวัสดีครับ
ครับสบายดีอยู่
ลูก
รอดีเหมือนเดิมครับ
ครับ
<laughs> รอเหมือนเดิม
เออ มาถามแม่ว่าไงแม่
อ่า อันนี้คือทำอะไรครับ
อ๋อวันนี้เหรอ
หมดแล้วปลากลับ
หมดแล้ว
หมดแล้ววันนี้นะเราขาย
มันสลัด
จำหน่ายยำนะคะยำรสแซ่บรสเวอร์
อ๋อ เรามาช้าเกินไป
ยำยำสลัดเป็นอะไรกับโจรสลัดครับ
ครับ
เออเป็นญาติกันค่ะ
เป็นยาอ๋อ
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขายด้วยสลัด
ครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> เรามาช้าเกินไป ที่ไหนอีกครับ
เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมกล้องเป็นอย่างเงี้ยเออ
อ๋อมันก็เป็นแบบนั้นอยู่
มันก็ดูเล็กๆน่ารักดีเนาะกล้องมินิโกโปรเก้า
อ๋อ ใช่ใช่มันแบบชื่ออะไรครับพี่เอก
เดี๋ยวเดี๋ยวชื่ออะไรครับพี่
อ๋อพี่พี่
What What is the fuck
ชื่อโนบิชื่อโนบิ
อ๋อเอกกี้บ๊อบบี้ไง
นี่คือผู้การเกา
<laughs> พี่บ๊อบพี่บ๊อบนะครับพี่บ๊อบพี่บ๊อบนะครับอันนี้พี่บ๊อบ
บ๊อบอะไร
บ๊อบบ๊อบบี้
บ๊อบบี้
บ๊อบบี้บาว
เออ
บ๊อบบี้
เออ ไปไปฉี่
ทำไมเราต้องมาเดินอ้อมด้วยทำไมผมต้องมาเดินอะไรกับพี่ด้วย
เอาก็
ว่าอยู่อะไรวะ
นานๆทียังไงก็ดูไงโอ
เออ
เดินเดิ้น
พาทัวร์พาทัวร์เดินออกกำลังกายหน่อยนอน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  นอนนอนคนเรา
นี่นะครับบรรยากาศการเรียนของเรานะครับ บรรยากาศก็เออสาวๆสวยๆน่ารักมากเลยเออ
เออ
เรียนวายเนี่ยเออเรียนวายเรียนวายสุดยอดเลย
บรรยากาศการเรียนอ่ะโคตร เบียร์เบียร์เบียร์ มาเฟีย
พี่รอบ
เหมือนมาดูการแสดงอะไรสักอย่างอะ
พี่
ฮะ
ก็ดูหน้ามัน
เหมือนมาดูการแสดงอะไรสักอย่างนี่ครับดู
หนูอยู่นะ
เปีย มอบมอบมอบ
<laughs>
เปียบอกกูมองอยู่
เฟียเฟียอยู่นิ่งๆนิ่งๆเออดีมากลูกเออ
เออกูก็นิ่งอยู่
<laughs>
นอน
สวัสดีค่ะ
ขา กูขาหักกูเนี่ยคือเราโคตรซื้อเอกเนี่ยต่ำ
เอา
เอกต่ำเอกเอกไปทำงานกับเอกเอกค่ะเอกนั่งรถกับเอก
เอก เอก แล้วเอกก็มาบวกกับเอก <laughs> แล้วเอกไหนเจ็บเอกนี้ล่ะเจ็บ
เอกนี่แหละ
ใช่
เดี๋ยวพาเข้าไปดูห้อง ห้องแบบ เออ ที่มันผ่านอะไรมาเยอะแยะ นี่ครับ คอมพิวเตอร์กราฟิก ดูผลงานของพวกผมนะครับ
นี่ครับ นี่ครับ
นี่ผลงานของพวกผม
Photo and Studio
สวยงามตามท้องเรื่อง แบบฝีมือของพวกผมตั้งแต่สมัยเหนือดึกดำบรรพ์เลยล่ะ
เขามีแต่ดึกดำบรรพ์
ดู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 สวย
ตอนนี้ก็
มีเรียนให้ปล้นมั้ย
หนึ่งสองสาม อ่ะ หนึ่งสอง โอเค
โอเค
จบ
ไม่ต้องกดถ่ายแล้วครับค้างไว้อย่างนั้นเลย
มาแล้ว โตเป็นสาวแล้วตอนนี้ โอ้สวัสดีครับน้องอะไรวะ
น้องอะไรวะ
<laughs> ไม่รู้อะจำชื่อไม่ได้
ใช่น้องแบมไหมครับ
น้องแบมใช่ไหมครับ
โอ้ ตึกเดียวกันอันนี้ของปอตี
ตึกปอตรีวิชาเลยสาขายังนี่ปอตรีนี่
อ่า ก็ปอตีอ่ะ
ทำไมไม่เปิดกราฟิกมาเฮ้ย พี่จะได้ไม่ต้องไปเรียนไกล รู้ไหม
นี่นี่จะเป็นตึก เอ่อ ขอชื่อตึกหน่อย
ตึก เพชร เพชรรัตน์เพชรรัตน์ นคราช เพชรรัตน์นคราช
เพชรรัตอะไรพัด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครูเข้ากล้องหน่อยครับ
ครูเข้ากล้องหน่อยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> พี่เอกนี่ปริญญาตรีอยู่ที่นี่มาเรียนเดี๋ยวน้องจะย้ายมาที่นี่
บัวกูจะทำงานกูค้านเรียนแล้ว
บัว
<laughs> อ๋ออยากเรียนอยากเรียนอยู่ใกล้บ้านเราเนี่ย
บัวตอนนี้งานกูโอเคแล้วกูขี้เกียจ
โอเคที่แปลว่าตกลง โอเคที่แปลว่าตกลง
ใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ครับปกติก็จะเป็น
หรือว่าเรียนแค่ตอนเย็น
ช่วงเย็นครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์
อ๋อ ช่วงเย็นเหมือนผมเลยแต่เสาร์ที่เรียนทั้งวันใช่ไหมอันนี้มีเด็กน้อยเข้ามาเรียนใช่ไหม
มีมีมี
อ๋อเรียนกับเด็กน้อยอะไรก็ได้รวม
ใช่มันก็เป็นมันก็เป็นรวมแหละตอนเช้ามันก็ไม่มีห้องมาใช้มันไม่มีปอช
อ๋อ ปอตรีก็ช่วงช่วงเย็น
เอ่อตอนเช้าก็เป็นของพวก
คือเสาร์อาทิตย์นี่คือทั้งวันเลยใช่ไหม
นักเรียน ใช่
อ๋อก็เรียนเหมือนกันนะครับ ผู้ชงนาคราชนะครับ ดูดูสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าถอยหลังอีกนิดนึงนะ
สวยงามครับ
โอ้โหแสงเข้าอ่ะบอกเลย
ผู้ชง ผู้ชงนาคราชนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปหาครูโกวิทจันทประกันนะ
เรียก
ครูโกวิท
จะเรียกสั้นๆว่าพี่ต้นก็ได้
เอื้อนเอื้อนวะ
ต้นครับ
แต่ครูตองอะอยู่ในนี้ครูตองจะทำแฟ้มอยู่
อ๋อ เฮ้ยทำไมเงียบ
ตอนนี้เราก็จะตามล่าหาครูต้นกันนะฮะ
ครูต้น
นี่นี่นี่
สอนสิครับ
ตับอ่อนนะครับ ตับอ่อนนะครับตับอ่อนมัน
เข้าเฟรมเข้าเฟรม
ตับอ่อนมีหน้าที่ทำอะไรเอ่ย บอลเชสซูเคสและ และเคสนะครับย่อยนะครับสารอาหารในลำไส้สามอย่างนะครับดังนี้หนึ่งประเภทโปรตีนใกล้ไปลูกใกล้ไป มันจะเห็นหน้าอ้วนนะครับ บอเรียน
อะไร
บอเรียน
อ๋อว่างครับ
เรียนทำไม
เออว่างครับ เดินเล่นดีกว่าครับ
เรียนทำไม
ไม่ต้องเรียน
เออ วัยรุ่นไทยใครเขาเรียน
ปีหน้าปีหน้าจบแล้วล่ะจบแล้วไม่ต้องแล้ว ได้นะครับมันกันกระแทกไม่ได้เลย
แต่แต่แต่มันบินได้ไหมไหนลองโยนดูสิ
เออลองโยนเดี๋ยว
มันมันมันจะบินแล้วถ่ายอัน มุมสูงได้ไหม
อ๋อมันจะบินได้ไหมใช่ไหมครับ
อืม
ดูครับเห็นเห็นป้ายกีฬาสีตอนนั้นครับดูดู ป้ายพญานาคที่วาดเองแล้วก็ลงสีเองนะครับดู อันนี้จะเป็นผลงานของน้อง น้องเออชื่อว่าโฟนะครับโฟมันเป็นคนวาดแต่พวกเราก็มาช่วยกันลงสีครับ อันนี้คือฉากของ งานกีฬาสีตอนนั้นนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ สวยงาม
ยังยังไม่เหมือนเดิมครับมันยังขาดอยู่จริงๆมันยาวกว่านี้อีก
สวยงามครับ
เออ
ก็ต้องมีสี่แผ่นดิ
ยาวประมาณแปดเมตร
อืมอืมก้าวแรกไม่เป็นไร
ก้าวต่อไปไฟไหม้บ้าน
แต่ไอ้คนคนวาดมันไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ตอนนี้
ไฟไหม้สแตนน่ะเลย
ครับวันนี้มาถ่ายรูปครับนานๆทีครับ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่กล้องผมนะครับกล้องที่วิไลกล้องของวิไล
ครับ
แป๊บนึงปรับแสงก่อนขอทวนก่อนขอทวนก่อน
ตัวนี้เป็นอาวุธ ครูอย่าเอากระจกมาแถวนี้ครู
เออมันนิ่งอยู่แล้วแหละมันนิ่งอยู่แล้ว
ลองโยนได้ไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs>
ฉากดีมากฉากโคตรหล่อ
ไปไหนครับ
ไปทำงานสิครับคนมีงานมีงานทำ
อี
เดี๋ยว
คันชิบหาย ต้องขนาดนี้ได้ไหม
อืมไม่อยากหมอบเดี๋ยวเสื้อเปื้อน หนึ่งสอง อืมต้องอย่างเนี้ย บ่แม่นรอดออีกบัดนี้
น้อง พี่เห็นน้องคนนั้นไหมโคตรน่ารักเลย เอ้ยพี่อินดี้ไปดิวน้องเขามา
ใช่
เนี่ย เสื้อขาวๆนั่งอยู่โต๊ะไม้อ่อนคนเดียวเนี่ย
ใครวะ
อู้น่ารักมาก
จะรบกวนเขาบ่ล่ะ
ไม่รบกวนหรอกผมโอ้ยระดับผมไม่ผมรบกวนแหละมึงจะเรียนไม่เรียนกูก็รบกวนหมดเลย ไปพี่ใช้ความสามารถของเราไป ไปสิ เราต้องไม่ต้องมาชี้ทางกูนะ ไปแล้วนะครับ ไปไม่ต้องชี้มาหา
เรามาถ่ายตั้ง
เนี่ยเห็นไหม ถ้าผมมีกล้องผม
นี่ไงไปข้างหน้านี่ไง
ถ้าผมมีกล้องผมผม
ข้างหน้า
นี่ถ่ายถ่ายตรงนี้ก็ได้เดี๋ยว
ถ้าถ้าผมมีกล้องผมผม สิบแปดร้อยสามห้าแม่งแล้วเนี่ย
ครับทริปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ <laughs> อะไรครับ ใครตายแล้ว ไม่มีอะไรครับ แค่นี้แหละพามาทัวร์วิไลเฉยๆนี่ครับพิธีกร ของเราในวันนี้
บ่ไปแล้ว
เดี๋ยวจะได้มาอีกวันไหนไม่รู้ ก็ รอติดตามเอา แต่วันนี้มีโอกาสก็ได้มาครับ มาเที่ยววิไลมาดูนู่นนี่นั่นบ้างเยอะแยะเนาะ
มาดูนู่นนี่นั่นนู่นนั่นนี่นี่นู่น
เออ โอเคครับ พวกพวกผมและพวก้ผมผมผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
โอ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะกลับบ้านแล้วครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
หาอยู่คนเดียว
แล้วตอนสามพัน
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
กล่องฉันว่าไอ้กล่องฉันเป็นหมื่นฉันยัง